จับมาครับ จับนี่ได้ป่ะ ผมได้ป่ะ ว้านี่ โอ้สวย ไม่มันพี่น้อง เจอปูแล้ว ตัวเล็กแห้งมันจัดการ ยกว้าวสุดยอดมันกอด ตัวแรกแห้งมันของปีเนาะ การครั้งแรกนี่เอาใส่ถุง ใส่แล้วก็ทอดนะ เจ๋งมากพี่น้องนี่ หมกง่ายเนาะตัวนี้ จับมาหุ้ง โอ้จะบอกเยอะกี่อันนี้ตัวนึง เดี๋ยวถ่ายตัวนี้แป๊บอ๋อ ว้าวทีเดียว
โอ้
สุดยอดสุดยอด สุดจัด เจอป่ะ อ๋อ ยักษ์ตัวนี้นะ ทุกคน โอ้ ที่ลึกเนาะ มามันมาใส่ถุง ที่สุด โอ้สุดยอดสุดยอดไปต่อทุกคน ลูก โอ้ ของจริงพี่น้อง
จริง
โอ้
โอ้
สุดยอดสุดยอด จำกับปู
สุดยอดจริง
มาทะเลเลยนี่เนาะ ที่โทษคุณ
เบิ่งงานดี
งานดีตัวนี้
มันจะเกินนะ
มัน
โอ้เข้างามนี่เลย
นี่ก็ใหญ่เติบเนาะ
โอ้โห
สวยงามสวยงาม
เที่ยวไปเลย
มัน โอ้ เต็มทุ่งนี้แล้วมันนี่ อ๋อที่ถูก มันปูห้วยเนาะปูห้วยดำ
สุดจัด เอา
มัน
มันจะเกิน
ว้า
จ้า
พี่น้อง ได้แล้ววะ
นั่นแหละ
หยุด โอ้ งับมือแล้ว
สุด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 
เอาเครื่องถุงละ ไป โอ้ ปะทิโต โคตรใหญ่ทุกคนโอ้จำกับปั้น ครับอย่าใส่ทุกคนแล้ว เอาไปมา โอ้ ได้บ่
ได้ทางเราจับสองมือ
จับสองมือแม่
ท่องได้สั่น
เอาเดี๋ยวจับถุงก่อน
อะไร
จับกามาให้ ยกโซ่ยกโซ่
จอด
โคตรใหญ่ ที่ลึก เบียท้องมันด้วย โอ้โหปั่นสไปเดอร์แมน โอ้มันพี่น้อง สุดสุด สุด นี่จะได้เครื่องส่งแล้วนี่ ว้าว หายกาดหายกาด ไปต่อไปต่อ นี่คือ
นี่เกินนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ หนีบมือ
โอ้
แหงที่ลึกเลย
ใส่เลยใส่เลย
สุดยอดสุดยอด
เจ้าซ้ำหิน
นะครับ เอา โคตรใหญ่พี่น้อง ปูยักษ์เนาะ ตำนานปูยักษ์สัดๆโอ้ยนี้ ปล่อยไปก็อาทิโช มีบุเห็นเลย อาทิโช โอ้ ป้า
โอ้
โอ้ my god
มันสุดยอด โอ้ ท่ากัดเลย
สุดยอดสุดยอด ป้าที่ดูโคตรใหญ่ตัวนี้
เออ
ป้าที่ดู ใส่ถุงใส่ถุง้
โอ
บักใหญ่
โอ้เขาถุงไปเลย ค่ะ
ที่โต ของจริงพี่น้อง จุบ
โอ้
ไปใส่
สุดยอดไปเลย
ปาดที่ถูก จนดำเครื่องพี่น้องเลย
แค่สู้มือแม่
กับช่องกำปั้นเนาะ
ใหญ่โกน
ปาดที่ถูก ปูห้วยได้นี่มันปูทะเลได้ โอ้ยนี่มันมาเนาะ
ตามแดงไอ้ปอง
มันมา มาสามคนเนาะมื้อนี้เนาะ สิสุดห้วยแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวก็สิได้กลับบ้านละ เพราะว่ามันสุดห้วยอันนี้แล้วเนาะ มาสรุปผลงานเนาะทุกคนเนาะมาฮอดเฮือนละ นี่ปูของเฮาว้าที่โตเต็มทงเดี๋ยวขอ ทอกสักครู่ ที่ดึก ที่โตตัวใดก็ที่ดึกเนาะ ดูนะ มันแตกขนาด ปูห้วยเนาะเฮ้มันมาเนาะทุกคนเนาะนี่ แล้วกันนี่แหละ มื้อนี้เนาะ บ่ได้ไล่ปานใด นี่ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ โอเคทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย เมนูอย่างวะ